สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอบ่อหยินหยางนะครับ นี่คือหยินหยางของเรานะครับ หยินหยางของเราตรงนี้อยู่ในพื้นที่ 50 ไร่นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงให้ได้ดูกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศเลยนะครับ มีผลงานมากกว่า 200 แปลงนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์ได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ และคราวนี้เราก็มาชมบ่อหยินหยางกันนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับ เพราะว่าเนื่องด้วยปีนี้น้ำฝนมาเยอะครับ บ่อหยินหยางของเราก็เก็บน้ำได้เต็มที่กันเลยนะครับ ทีเดียวเต็มที่เต็มความจุกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆแปลงนะครับ แล้วก็จะดูว่าทั้งแปลงนี่มีอะไรคืบหน้ากันแล้วนะครับ และที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตรง ด้านซ้ายและด้านขวาก็คือเป็นคลองขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดกว้างอยู่ที่ 20 เมตร ลึกอยู่ที่ 5 เมตรเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ผมจะใช้โดรนบินเข้าไปตรงเกาะหยินหยางนะครับ เพื่อให้ดูกันใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นะครับ จะเห็นว่าเกาะหยินหยางตรงนึงจะมีต้นตาลด้วยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับตรงนี้ นะครับ บ่อหยินหยางตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 100 เมตรกันเลยนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับหยินหยางตรงนี้ ถ้ามองจากภาพดาวเทียม เห็นแน่นอนครับชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับลองเข้าพิกัดดูดาวเทียมที่อำเภอประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แปลงนี้ 50 ไร่ครับ เอกลักษณ์ในสวนเลยครับหยินหยางนะครับผม ส่วนด้านหน้าของแปลงนะครับ จะเห็นว่ามีป่าไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นป่าไม้เดิมในแปลงนะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมตั้งแต่ท้ายแปลงไปถึงหน้าแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องคลองรอบที่ก่อนนะครับคลองตรงนี้จะมีขนาดกว้างหน่อยแล้วก็ลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเก็บน้ำไปในตัวด้วยนะครับ มีขนาดกว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ทำเป็นตะพัก2ชั้นนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะฝากผลงานของเราด้วยนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดสระออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศนะครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ